บางขนาดนี้ Apple บอกทั้งบางทั้งเบา แต่ว่ากูแม่งปวดมือชิบหายถืออย่างนี้แล้วมึงนั่งทำอะไรเนี่ย คลิปนี้นะจะบอกว่าจะแกะนะครับทุกอย่างเลยทุกส่วนว่าบางเบาแล้วดีแล้วทนไหมมีข้อเสียอะไร เฮ้ย รออะไรอ่ะ นั่งมึนแกะดิ ดูให้จบมา แกะเรียบร้อยครับ iPhone Air ลำโพงตัวเดียวจริง ๆ แล้วเพียงพอไหม นี่ใหญ่ขึ้นแล้วตีกรอบด้วย คิดว่าเสียงก้องกังวาน แต่พอไหมบอกหน่อย ต่อมาคือ body แม่งโคตรบางเลย แต่สิ่งสำคัญคือมันจะงอไหมมันจะหักง่ายไหม อันนี้คือไทเทเนียมเกรด 5 นะ เกรด 5 คืออะไร ไทเทเนียม 90%ผสมกับอลูมิเนียม 10%หลายคนลองหักแล้วหักไม่งอ บางคนบอกว่างอแต่เด้งกลับ อันนี้ต้องลองจริงๆ เดี๋ยว test ให้ดู สุดท้ายนี่เลยครับ ตัวฝาหลังที่มีติ่งขึ้นมา มีพื้นที่ว่างตรงนี้ไม่ได้ทำขำๆนะครับ เพราะว่าอะไร มันบางเกินไปที่จะวางกล้องหน้านั่นเองครับผม นี่กล้องหน้า 18 ล้านพิกเซลเนี่ยวางอยู่ตรงนี้ ก็เลยต้องทำติ่ง ไม่งั้นวางไม่ได้ เพราะว่าตัวบอร์ดอะดีไซน์แบบใหม่ นี่เห็นไหมบอร์ดชั้นเดียวก็จริง แต่แม่งเสือกทำติ่งไว้ด้วย รับรองว่าตัวเนี้ยมีปัญหาแน่ นี่เลยตาเดียว 48 ล้านพิกเซลของ iPhone Air จะบอกเลยนะว่าสิ้นคิดจริงๆ เพราะว่าอะไร มันเอากล้องของ iPhone 17 เนี่ยที่ตัด 2 อันเนี่ยตัด ultra wide ออกเป็นตัวเดียวเนี่ยแล้วยัดใส่เข้าไปเลย ง่ายดีแพงเอา10,000แล้วจอนี่คุณภาพเหมือน iPhone 17 เปรี้ยนะ แค่ใหญ่กว่าเป็น 6.5 นิ้ว สุดท้ายแบตเตอรี่ อันนี้ถือว่าดีจริงแม่งบาง แต่ไม่ใช่ซิลิคอนคาร์บอนนะ 3,148 มิลลิแอมถามใจว่าพอไหม จะบอกว่าขอชม Apple เลยทำบอร์ดมารุ่นใหม่เนี่ย บางมากเล็กมาก และทำได้หลายอย่าง แถมใส่ CPU A19 Pro เข้าไป และตัด Vapor Chamber ออกเนี่ยระบบความร้อนอ่ะไม่มีคิดดูว่าจะพังไหม เดี๋ยวรอดูเลย แค่จะบอกนะว่า 39,900 เนี่ยบวกเองอ่ะสร้างสรรค์ไม่เป็นหรอกบ่นเป็นอย่างเดียว แต่เพราะเป็นห่วงชอบไหมชอบกดหัวใจติดตามไป